จังหวะนี้เวสป้าโอ้ยเสือหมอบแซงมาฮะ เฮ้ยโอ้โห บี เอ็ม เอ็กซ์ บี เอ็ม เอ็กซ์ กระโดดเป็นจิงโจ้แล้ว บี เอ็ม เอ็กซ์ ยังไงฮะ บี เอ็ม เอ็กซ์ กระโดดทำท่าจะนำเวสป้านะครับแต่แหมเวสป้าบิดบทปอกแซงหายไปอีกแล้ว
โห
สวัสดีครับอยู่กับ PojzPlaza ในเกม gtav online นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่วง test ความเร็วกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานี่ มากันคนละพาหนะนะครับ ระหว่างจักรยานนะฮะ จักรยานสิ่งนักปั่นนะครับเจอกับเวสป้าสิ่งนักบิดฮะ มาดูความเร็วมันจะมันจะสูสีกันขนาดไหนนะจริงๆมันรถคนละระดับกันเลยนะฮะ
เจ้าแห่งความเร็ว
อันนี้เป็นรถมีเครื่องอันนั้นเป็นรถตีนนี่พี่ตีนพี่
แต่รถพี่มีเกียร์นะเว้ย
เออ
เกียร์ด้วยเกียร์อะไรพี่
เกียร์มัว
เกียร์มือเนี่ย
เกียร์อาร์
แหม
เรียกว่าเกียร์วัว
เกียร์มัวมาเชียว
เออนะฮะเวสป้านี่มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับมีเครื่องยนต์ส่วนจักรยานเนี่ยมันมันใช้แรงคนปั่น แต่ว่ามันอาจจะแซงก็ได้เพราะว่า ไอ้นี่เสือหมอบมันไอ้นี่เสือหมอบหรือเสือภูเขานะ
เสือหมอบ
แต่มอบ
เสือหมอบนะเสือหมอบมันแรงพอสมควรนะที่เคยปั่นมันก็ไม่ได้ขี้ๆนะ
เป็นเทอร์โบพี่
ส่วนคันนี้ บี เอ็ม เอ็กซ์ บี เอ็ม เอ็กซ์ มันเหมือนจักรยานเด็กลงมันจะไหวเหรอ
ไอพี่เห็น
ไหวนะพี่อย่าดูถูก
เห็นนี้ก็ไหวนะ
เห็นแบบนี้สุดยอดเลยพี่
เออ รอ
เรื่องการโดดนะ
ยอดนี่คือใช้อะพี่
แม่สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะ มาเดี๋ยวลอง
นี่พี่ดูชุดผมเลยเนี่ย
นะ
ชุดพร้อมรถเป็นรถพร้อมไงพี่
ที่แต่งตัวไปสนามมอเตอร์คอร์สที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ชุดจัดเต็มมาก
แข่งรถไงพี่ชุดพร้อมเลย
โอ้
สภาพ
ขับเว
ชุดกับรถ
รถนี่
สป้า
นี่ไม่ balance กันเลย
สภาพรถรถนี่เยือนเลยพี่ดู
เออ อ่ะพร้อมครับ
อ่ะเดี๋ยวผมมีชุดกัน
ประจำตำแหน่งได้
ความจริงเสือภูเขามันแพงกว่าเวสป้าไม่ใช่เหรอพี่
เออเป็นเสื่อมของหมื่นที่เป็นตาเก้าพัน
เวสป้ารถ
เนี่ยดูชุดจักรยานผมด้วย
เด็กขับไหนฮะ
เนี่ย
เฮ้ยไอ้เสื้อชมพูอ่ะดาวอ่ะ
<laughs> แต่งตัวขี่จักรยาน
ว่าแตกว่าเต็มยศเลยเว้ยทั้งคู่แม่แพงตรงชุดนี่แหละ
save ไว้ก่อนพี่
ชุดแพง ชุดแพงกว่ารถอีก
ตีเสียตีพี่
เออ
โอ้พี่ผมไม่ยอมแต่งมั่ง
ไหนฮะ
ไหนฮะ
นี่
เอา
โอ้นั่นคือนักแข่ง
โอ้โหชุด
อย่ายอมเลย
ชุดยังก็จะไปเล่นน้ำที่ไหน
เดี๋ยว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  เออแล้วแก้กันทำไมล่ะเนี่ย
สุดตัวเบาไป
ชุดเกย์ดีกว่าเกย์ขี่เวสป้า ฮะ
เดี๋ยวชุดเกย์พี่คือสุดตัวเบาไงเออเนี่ยต้องตัวเบาให้หมด
สูตรตัวเบานะ เออ
ตัวเบาทั้งทีมมา
มาประจำตำแหน่งได้ครับเดี๋ยวรอสัญญาณนะครับ
เวสป้ามีไฟตัดนี่แหละ
รอบนี้เราเอาแบบว่าขับธรรมดาก่อน นะครับไม่หมอบ ไม่หมอบไม่ไม่ยกล้อนะเฉพาะเวสป้านะส่วนจักรยานนี่จักรยานนี่คือหมอบได้นะครับแต่ไม่โดดนะฮะ
กดชิป
หมอบได้ชิปได้แคปล็อกได้นะครับ โอเคพร้อมไหมครับผู้เข้าแข่งขัน
พร้อมครับ
อยากรู้ว่ารถกรรมการนี่ขับมากี่ปีแล้วฮะ
ฮะ บดีน่าจะประมาณยี่สิบกว่าปี
รถคลาสสิก ใช่พี่แค่พี่แล้วที่ผมเห็นว่าไปขโมยหน้าหนามบินมา
กระจงกระจกไปหมดแล้วเนี่ย
เออเจอมาข้างทางเมื่อกี้อะไรขับมาไม่รู้รถใครเหมือนกัน
เอาไปขายเป็นเศษเหล็กไหมพี่
เออไม่รู้รถคุณปู่ที่ไหนเขามาจอดลืมทิ้งไว้ อ่ะ สาม สอง มาได้ครับ เวสป้ารู้สึกว่าเวสป้าแรงต้นออกตัวนำไปก่อนนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้มันเย้ยด้วย
<laughs> มี มีเยอะด้วยมีปาดด้วย มีปาดด้วยฮะ บี เอ็ม เอ็กซ์ ยังที่โหลอยู่นะฮะ เสือหมอบเสือหมอบทันไหมไม่ทันนะเวสป้ามัน รู้สึกว่าเวสป้าจะได้เปรียบกว่าค่อนข้างเยอะนะครับบิดหายไปแล้วตอนนี้ แม่ไม่เห็นฝุ่นฮะหายไปในหมอก ยกล้อโชว์อีกต่างหาก
โอ้โห
โอเค รอบแรกนี่เวสป้าชนะไปอย่างขาดลอยนะฮะ เล่นซะจักรยานหายวับกันเลยทีเดียว มารอบสองดีกว่า เป็นไงฮะเวสป้าเมื่อกี้ความรู้สึกหลังจากเข้าที่ห้นึ่ง
โอ ล้มโกงเลยพี่
ผมโกกเลยนะ รู้สึกแบบกดดันบ้างไหมฮะ
อะไร ไม่อะ
ไม่เลยนะ นำเขาเร็วเลยฮะเออ
ชิว
เป็นไงบ้างฮะ
ลงไปจบ
บี เอ็ม เอ็กซ์
ครับผมที่โหลตามเคยฮะ
ที่โลนะ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เอาจริงหรือยังฮะ
ยังครับพี่ยังยังรอรอกระโดดได้ก่อนพี่เดี๋ยวเอาจริงให้ดู
อ๋อ <laughs> เมื่อกี้ยังไม่ได้เอาจริงนะ
ครับผม
เอ้าเวสป้าลาก่อย
ลาก่อยฮะจานโจ้ฮะ มีหน้าที่นะฮะ
เวสป้าจากเราไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
วิ่งวิ่งหนีไปดูแล้วชนะเกินวิ่งหนีไปหายไปแล้ว
อายครับเขิน
เอาเสือหมอบเป็นยังไงบ้างฮะเมื่อกี้ความรู้สึกหลังจากสูสีกับเวสป้าค่อนข้างเยอะเลยเมื่อกี้
ทำยังไงก็ไม่ทันมันพี่ เร็วเกิน
<laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ใส่เกียร์ยังฮะเมื่อกี้
ยังไม่ใส่ครับเมื่อกี้บอกบอกฮะ
อย่า
อ่อนให้
บอกๆนะยังไม่ได้ใส่เกียร์นะ
ครับผม อ่อนให้อยู่เลยเมื่อกี้
อ๋อนี่อยู่แล้วใครเขาไปเตะเวสป้าเล่น
<laughs> เหมือนมันเบามากอะ
มันขับไม่ได้แล้วพี่ตั้งแต่เขี่ยเล่น
เอออ่ะมันขี่ไม่ได้เหรอ
ได้
ใช่ครับ เพราะเจ้าของหลุดไปแล้ว
ล็อกไว้อีกโอเคเอางั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเรียกคันใหม่มาก่อนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอบนี้นะครับรอบสอง เราแก้ตัวกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้รู้สึกว่าเวสป้าจะนำเร็วหายไปเลยนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเสือหมอบส่วน บี เอ็ม เอส นี่รั้งท้ายนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้เราจัดฟรีสไตล์นะครับโชว์ความสามารถที่แท้จริงออกมานะ บี เอ็ม เอ็กซ์ มั่นใจแค่ไหนครับรอบนี้ฟรีสไตล์
โอ้พี่มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนชนะ
ชนะแน่นอนนะ
ใช่พี่
โอเคครับขอให้โชคดี จานโจ้ฮะเป็นไงฮะวันนี้ เวสป้า
ชนะอยู่แล้วพี่เวสป้าติดเทอร์โบเคยได้ยินไหมพี่
ชนะอยู่แล้วนะ โอ โอเควันนี้เปลี่ยนตัวลงแทนเก่งเอนจินนะครับ อ่ะ อ่ะเสือหมอบไข่ตุ๋น
ครับผม
รอบนี้มั่นใจไหมครับ
ชัวร์ๆครับผม
ชัวชัวชนะชัวชัว
แพ้ชัวร์เนี่ยพี่ แต่ละคันนี้น่ากลัวเหลือเกิน
แพ้ชัว เออ แม่ไอ้แต่สองคันนู้นเขาเอาจริงนะคันนู้นเขามั่นใจกันมากเลยนะ
ใช่ครับรถผมเอาจริงไม่ได้ไงคันเนี้ย แต่เจอนี่แบกจักรยานวิ่งเลยเลย
<laughs> เดี๋ยวถ้าตามไม่ทันนี่เอาจักรยานขึ้นบ่าแล้ววิ่งไปเลยรับรอง
<laughs>
ชนะแน่นอน
ใช่พี่
โอเคประจำตำแหน่งนะครับ
ดูมัน
รอสัญญาณนะครับเดี๋ยวขอกรรมการขึ้นรถก่อน แม่รถนี่ก็บุโรทั่งเหลือเกินขนอะไรมาเต็มเลยวะเนี่ย เหมือนจะย้ายบ้าน
พี่พศจะไปซ่อมบ้านเหรอพี่
เหมือนกรรมการมันแบบว่าค่ำไหนนอนนั่นเนี่ย
<laughs>
แล้วดูข้างในกระจกมันยังเป็นมือหมุนอยู่เลย
เอาตังค์ไปแต่งรถหมดแล้วขายคอนโดไปแต่งรถ
เออ เอาตังค์ไปแต่งซุปเปอร์คาร์แพงๆแล้วดูมันขับคันนี้มา แม่
ต้องนอนในรถ
นอนในรถ
ไม่ที่พี่พศขนของเขาเหมือนไม่ใช่อะไรนะพี่
นะ
เมียไล่
แต่งรถใช่ไหมเมียไล่ออกจากบ้าน
เบียร์ไล่ออกจากบ้านนะเอาแต่แต่งรถไม่ยอมกลับบ้านกับช่อง อืม
น่าสงสารกันนะครับ
น่ารัก แม่โอเคพร้อมนะครับผู้แข่งขัน
พร้อมครับ
พงครับ
เอาครับ
สาม สอง ไปได้ครับ จังหวะนี้เวสป้าโอ้ยเสือหมอบแซงมาฮะ เฮ้ยโอ้โห บี เอ็ม เอ็กซ์ บี เอ็ม เอ็กซ์ กระโดดเป็นจิงโจ้แล้ว บี เอ็ม เอ็กซ์ ยังไงฮะ บี เอ็ม เอ็กซ์ กระโดดทำท่าจะนำเวสป้านะครับแต่แหม่เวสป้าบิดบทปอกแซงหายไปอีกแล้ว
โห
เสือหมอบยังไงฮะเสือหมอบ
โหชัวร์เลยพี่ ลมมันเย็นเหลือเกินตรงนี้
ไอ้แต่ บี เอ็ม เอ็กซ์ ชนะเสือหมอบแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไปมีไม้ตายกระโดดแอบอยู่นะ อ๋อ
ความรู้สึกเหมือนโดนทิ้งอะตอนนี้ โล่งมาก
แหม ลงมา แม่ บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่มันมีพลังแฝงซ่อนอยู่นะครับพอกระโดดปุ๊บนี่แรงกว่าเสือหมอบเฉยเลย ฮะ
เวสป้าไม่พอพอใจเหรอพี่
เวสป้าไม่พอใจอะเออ จริงๆเวสป้าเมื่อกี้มันก็ตอนออกตัวนี่รู้สึกว่าเสือหมอบออกตัวแบบที่หนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
เออแล้วก็
เพราะเราเอาจริงไม่ได้
B เออ แล้วก็ บี เอ็ม เอ็กซ์ ก็แบบค่อยๆจี้ขึ้นมา
เอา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 
ส่วนในเวสป้านี่ความแรงมันคงที่นะคือพอมันบิดขึ้นมาพอรอบมันมาปุ๊บเนี่ยมันบิดหายไปเลยนะ
ยกยาวเลยเมื่อกี้
ยกยาวเลยนะเออ โอเคเดี๋ยวรอบสุดท้ายเดี๋ยวเราต่อให้หน่อยละกันนะครับเดี๋ยวเวสป้าไปประจำจุดสตาร์ทริมนู้นเลยครับ ริมนู้นเลยครับที่เดิมมาจักรยานมาทางนี้ฮะ นี่จักรยานเส้นนี้เส้นนี้ นี่เออ เส้นนี้เส้นนี้ครับสองทั้งคู่เลยฮะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวเวสป้ามันจะแจ๋วอยู่ไหมรอบนี้เราต่อให้แบบสุดๆเลย อ่ะเอาสัญญาณไป เดี๋ยวต้องเอาสัญญาณไปตรงนู้นลูกนึง จะได้มองเห็น โอเคจานโจ้ขอเสียงหน่อยฮะ
รับ
มันหลับหรือเปล่าวะ
<laughs>
มันหลับหรือเปล่าวะ
ไม่หลับพี่
ยังอยู่นะ
อยู่ครับ
โอเคนะโจ้ โจ้กินข้าวยัง
กินแล้วพี่
โอเคกินแล้วนะโอเคพี่เป็นห่วงเดี๋ยวกลัวเป็นลมเป็นแรง
กินกับอะไรเจ้ากินกับอะไร
กินกับอะไรโจ้
กินกับกับข้าวแน่ๆอะ
อ๋อกับกับข้าวนะโอเค
อย่างนี้หน้าแบนออกจาก ที เอส ไว้พี่
อ้าวพร้อมนะครับผู้เข้าแข่งขัน
เอามาบอม
เอาครับผม
โอเค รอสัญญาณนะฮะเดี๋ยวกรรมการขอตัว ล้ำหน้านิดนึงเดี๋ยวจะโดนระเบิดซะก่อน อ้าว สาม สอง ไปได้ครับ แม่จังหวะนี้ บี เอ็ม เอ็กซ์ บอกกูรอจังหวะนี้มานานแล้วนะ กระโดดยกหน้ายกหลัง แม่ทำเป็นเล่นไปนี่แซงกระทั่งรถเก๋งนะฮะ บี เอ็ม เอ็กซ์
เขาเอาจริงแล้วแบบพูดแรงฮะ
เออ
ผมเวสป้ามาแล้ว
เวสป้าเวสป้ายกล้อมาแล้วเวสป้ายังไงจังหวะนี้โอ้เวสป้ายกล้อไม่สนใจใครเลยฮะ เขาจะแซงได้ไหม
แซงซะเหมือนผมกำลังเดินเลย
จี้ไปแล้วจี้ไปแล้ว โอ้โห
โอ้โห
เวสป้าแม่ง
นี่ยกล้อหลัง
แรงทะลุโลกจริงนี่ต่อคือสนามยังจะชนะเขาอีกนะ
มันแซงหน้าด้านๆเลยพี่
ผมยังไม่ถึงเลยเนี่ย
เสือหมอบยังไม่ถึงเลย
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
แม่ สุดยอดมากครับเวสป้าเก่งกับจักรยาน
เก่งกับจักรยาน
เอามารวมๆเดี๋ยวสรุปผลฮะ เอาสรุปผลนะฮะหลังจากทดสอบกันทั้งหมดสามรอบนะครับ เอาเป็นเราดูทีละประเภทดีกว่าเดี๋ยวเอาประเภทจักรยานก่อนคือจักรยานเนี่ยตอนแรกถ้าตามความเร็วพื้นฐานเนี่ยเสือหมอบมันจะเร็วกว่านะครับแต่ปรากฏว่า บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่มันมีพลังแฝงอยู่นะฮะถ้าเกิดว่ากระโดดปุ๊บเนี่ย แซงเสือหมอบหายวับไปกับตาเลยนะครับ แต่ก็ยังแรงอยู่ใน ระดับของจักรยานนะครับพอไปเทียบกับเวสป้าที่เป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยปรากฏว่า เวสป้ายังทำความเร็วได้สูงกว่าอยู่ดีนะครับ ถึงแม้มันจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ ช้าที่สุดในเกมนะ แหมดูร่องรอยเวสป้าล้มมาหลายรอบ
ต้องให้รางวัลครับ
ต้องให้รางวัล หมั่นไส้ชนะบ่อยเหลือเกิน <laughs> เอายิงปืนขู่ด้วย
ดูดูดูถือปืนถือปืน
ยิงปืนขู่ด้วย อ้าวโอเคก็ฝากกันไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆในทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ถ้าอยากดู คันไหนแข่งกันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ผมและ The Gang พี จี ที เอช ขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ
ับ
ไปหมดแล้วจักรยาน
พี่ เป็นป้าลอยมา
โอ้ย รอเวลานี้มานานแล้วไอ้ใครรอบทำร้าย
อย่า
ใครรอบทำร้าย
อย่าอุ้ยอุ้ย
ผมมาเกิดสักไกล
โอ้ยเล่นสบินเลยตีลังกาเลย